สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูการรำของ
นะโมตัสสะ
น้องน้ำมนต์กันนะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับมาดูกัน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
เนี่ยค่ะก็ตอนนี้เราก็ดูนะคะน้องรอยยิ้มรำ100 ไลค์นะคะ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
แผ่นหลังใครคะ อ๋อ น้องเบ้นนะคะ นี่น้องเบ้นแล้วก็ น้องนั้นไม่รู้จักชื่อนะคะ <laughs> น้องนั้นไม่รู้จักชื่อค่ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
คุณนุจิราสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
อันนี้นะคะแม่ใหญ่เขาก็ปักหมุดกันที่
นั่นแหละ
นั่นแหละก็ยังงงอยู่แอดก็ยังงงเนาะว่าเขามาบอกเราให้เราไม่ต้องปัก
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อ๋อเรียงขึ้น ID Line เลยค่ะนี่นะคะขึ้น ID Line นะคะ ก็พี่กำลังเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่ายรูปนะคะ ขึ้น ID Line เลยนะคะ สั่งสินค้าผ่านช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ เนาะอยากให้ FC นะคะรบกวน FC นะคะช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ชานาดีพีชนะคะ by คุณรัชนีนะคะแล้วก็ by นั่งเมลิจิแซบนะคะแล้วก็
ตกพอดีเลย
ผลิตภัณฑ์รีอานะคะผ่านช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะกาแฟของ VR จะหอมอร่อยมากนะคะ มาดื่มแล้วก็ดีมากเลยนะคะ ป้าไม่ได้ตัดเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียง
จ้ะ เนี่ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ อ๋อรอบเดียวเนี่ยนะคะน้องๆก็รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นการไหว้ ขอพรด้วยเนาะ น้องเบ้นน้องเบ้นอันนี้เป็นการไหว้ขอพรหรือยังไงคะ
ของ FC แม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อไหว้ขอพร
FC ไม่ใหญ่
รำขอพร
เดี๋ยวผมต้องตาม FC ผมแล้ว
นะคะเป็นการ รำขอพรนะคะ
ต้องหาคน
รำขอพรนะคะ FC เมื่อกี้
นี่นะคะ
มาทำเรื่อง
นะคะก็ มี
ของเส้นไหว้
น้องๆด้วยแล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วยนะคะแก๊งจำปาด้วยแล้วก็ FC ด้วย
ก็ เนาะ ก็นางรำนะก็รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ ชอบคลิปนี้ของเบนนะคะก็
นี่นะคะ เนาะ
ดูเป็นเพลินตานะคะก็ช่วยกดถูกใจ
ถือว่าเป็นการรำที่สวยงามนะคะ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ หลังจากที่รำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ นะตอนนี้ก็อย่าลืมดูโฆษณาอย่าลืม ดู โฆษณาต่างๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เปิดยัง เปิดโปรยัง
เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ
ไลฟ์ไม่ได้ แบตเหลือน้อย
นี่ครับขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ